มาคลิปนี้เราจะมารีวิววิธีการใช้ Notion ของเราในหลาย ๆ area ของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การคิดคอนเทนต์ การออกกำลังกาย การคุมอาหาร การเรียนของเราเนาะเราจะมาดูในแต่ละด้านเลยว่าเรามีการเอา Notion เนี่ยไปใช้ยังไงมั่ง ซึ่งที่ plan ไว้ก็คือคลิปเนี่ยจะเป็นคลิปที่ overview หลัก ๆ ให้เห็นภาพรวมก่อนว่ามันใช้ได้ด้านไหนมั่ง แล้วก็ใช้ประมาณไหนเนาะแล้วคลิปถัด ๆ ไปก็จะเป็นการเอาแต่ละ area หรือแต่ละด้านเนี่ยมาสอนสร้าง area นั้นจริง ๆ สร้าง structure ของ Notion ยังไงอะนะให้ทุกคนทำตามได้เนาะคลิปนี้จะเป็นแบบ overview ก่อนเนอะแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นซีรีส์ตามมาเรื่อยๆเนาะก็หลักๆที่พอจะโชว์ได้ อันนี้โชว์ของจริงนะไม่ได้ปรับแต่งอะไร อันที่ หนึ่ง ก็จะเป็น dashboard หลักของเรา อันที่ สอง ก็คือหน้าที่เราเอาไว้จัดการพวกงานต่างๆ list to do เนาะซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันจะ based on para method ของเรา ก็คือเป็น project area resource แล้วก็ archive สามารถไปดูคลิปเก่าที่เรารีวิวไว้ได้ ด้านที่ สาม ก็จะเป็นด้านของเอ่อ habit กับ journal tracking ด้านที่ สี่ จะเป็นด้าน content creator และด้านสุดท้ายก็จะเป็นด้าน fitness ทั้งการ track calorie หรือว่าจด calorie ของเราเราจดยังไงเนาะ นอกจากนี้ยังมี area อื่น ๆ ที่จะเกิดขึ้นตามมาอย่างเช่น medical student ก็คือวิธีการจด lecture อะไรใน Notion นะ แต่ว่ายังทำไม่เสร็จเท่าไหร่ โหมดของ financial โหมดของ vision board หรือ anti vision board ที่เราชอบ เดี๋ยวมาลองดูไปพร้อมกันเลยดีกว่าเนอะ อันนี้ก็คือสคริปต์ที่เขียนไว้เพื่อจะถ่าย YouTube อันนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันอันแรกเนาะ เราจะใช้ dashboard ของเราใหญ่ ๆ เรียกว่า Notion for Life นะเนาะ แล้วก็จะแบ่งเป็นเนี่ย inbox main dashboard project area resource แล้วก็ database ใดๆ อันนี้ของเราเนอะเอาเป็นว่ามันเป็น structure ที่เราสร้างไว้ แต่ว่าใดๆ คือทุกวันที่เราเริ่มต้นเราจะเริ่มต้นจาก main dashboard เนาะ กดเข้าไปปุ๊บ นี่ อันนี้คือหน้า main dashboard ของเรา เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บนึง ให้ความรู้สึกแบบชาเขียวนุ่มนวลฝนตกนะ <laughs> ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ เราชอบแบบนี้ก็เลยแต่งแบบนี้เนาะ Main dashboard ของเราก็คือหน้าที่เราจะเปิดมาเจอทุกเช้า เราจะรู้ว่าเราโฟกัสกับอะไร เรากำลังทำอะไรอยู่ เราอยู่จุดไหนของชีวิตนะเนาะ ก็ตกแต่งไปแล้วก็ด้านบนสุดเห็นปะตรงนี้จะเป็น quote ที่เราชอบอาจจะเป็นประจำวันหรือว่าช่วงนั้นก็ได้ ซึ่งช่วงนี้เราจะชอบ quote นี้ว่า you don't have more you don't need more time you need more focus ก็คือบอกว่าคนเราไม่ได้ต้องการเวลาที่เพิ่มขึ้น แต่เราต้องการโฟกัสที่เพิ่มมากขึ้นต่างหากเพื่อที่จะทำงานได้นะ บางครั้งเรา delay การทำงาน เพราะว่าเราไม่โฟกัสอะไรอย่างเงี้ย เราชอบมันเป็น feel แบบ just just do it อืมอันต่อมาล่างๆก็จะเป็น what I want to celebrate this year ก็คือเป้าหมายปีนี้ตอนจบปีเราอยากจะเฉลิมฉลองกับเรื่องอะไรมั่งเออถ้าพูดง่ายก็เหมือนเป้าหมายประจำปี เป้าหมายที่เราตั้งกันตอนต้นปีแต่เราจะชอบบิดคำพูดว่าอะไรที่เราอยากจะฉลองให้กับความสำเร็จตอนปลายปี ก็แล้วแต่คนของเราก็จะมี สาม ข้อก็คือ fucking lean body <laughs> ก็คืออยากได้หุ่นที่แบบ lean มาก อยาก body weight ประมาณ เจ็ดสิบสอง กิโล มี หนึ่งแสน Subscribe ใน YouTube กับ ไอ จี เนาะ อันสุดท้ายก็คือเอ่อ funding trading account ก็คือผ่านสอบกองทุนเทรดอืมอันนี้คือที่เราตั้งเป้าหมายไว้ จากนั้นต่อมาก็จะเป็น today quest หรือว่า list to do ของเราว่าวันนี้เรามีงานอะไรต้องทำมั่ง ด้านขวาก็จะมีปฏิทินแล้วก็มีนาฬิกาว่ากี่โมงแล้วเนาะ อันนี้เป็นหน้า main dashboard จากนั้นก็จะมี morning round แล้วก็มี part tracking calorie ของเราเนาะ ซึ่งเดี๋ยวจะมาบอกต่อไป แต่ว่าเราจะเอาตัวที่มันใช้บ่อยๆ มาวางหน้าแรกหน้า dashboard ของเรา แล้วฝั่งถัดมาก็จะเป็นพวกงานละงานในแต่ละ area ของเรานี่เห็นป่ะ writing script for YouTube หรือว่า shooting script หรือว่าเป็นการถ่ายถ่าย YouTube อย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองเอาใช้ดู อ่ะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตารางงานแต่ละอย่างของเราเนาะ ก็หมดละ อันนี้คือหน้า main dashboard หลักของเราเนาะ อันที่สองที่เราจะโชว์ก็คือการแบ่งงานของเราที่จะแบ่งเป็นการจัดหมวดหมู่งานที่จะใช้เป็น para method เนาะ ซึ่งเราเคยรีวิวในคลิปนี้ไปละไปดูได้ อันนี้ก็จะเป็นการแบ่งโปรเจกต์ มาดูโปรเจกต์ของเราก่อน คือโปรเจกต์อ่ะเป็นงานอะไรที่ active ที่สุด แล้วก็มี deadline สำคัญตายตัว เป็นงานเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งที่เรากำลังโฟกัสอยู่เนาะ ซึ่งตอนนี้ active project ของเราก็จะมีเรื่องการสร้าง Product ที่เป็นเอ่อ Notion template นะ แล้วก็มีอยู่ใน bucket bucket list อีกเยอะเลย พวก video editing พวกเอ่อ editing course fitness planner อะไรอย่างเงี้ย อาจจะตามมาแต่ว่าที่เราโฟกัสหลักๆเอ่อตอนนี้คือ build Notion เราตั้งชื่อว่าแบบ Notion for life ก็คือการใช้ Notion ในทุกๆด้านของชีวิตนะเนาะ เข้าไปดูกัน คีย์ลัดนะ กด Command ค้างไว้แล้วกดเปิด เห็นปะมันก็จะเป็นการเปิดหน้าใหม่ออกมา ในนี้มันก็จะเป็นเอ่อทุกอย่างที่เราคิดเกี่ยวกับเกี่ยวกับเอ่อโปรเจกต์โปรเจกต์นี้ไม่ว่าจะเป็นเอกสารนั่นนี่ หรือว่าเป็นไอเดียที่เราคิดหรือว่าเป็นงานเราต่างๆ ก็จะเอามารวมไว้ในนี้ประมาณนี้โปรเจกต์เนาะ จากนั้นอันต่อไปที่จะโชว์ก็คือ area area ของเราก็คือแต่ละด้านของชีวิตที่เราต้องมีการจัดการเสมอ แต่ว่ามันไม่ได้มี end เออมันไม่ได้มี end ตายตัวว่ามันจะจบเมื่อไหร่ แต่ว่าเป็น area เป็นด้านด้านที่เราจะให้ความสนใจกับมันเรื่อยๆ อย่างเช่นการเป็น content creator อย่างเงี้ยมันก็ไม่มีป่าวว่าแบบเฮ้ยจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ มันก็แบบเออทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ หรือด้านเอ่อ workout and diet อย่างเงี้ยการไปออกกำลังคือออกกำลังมันก็ออกตลอด มันไม่ได้แบบว่าออกจนถึงปีนี้แล้วปีหน้าไม่ออก พอนึกออกใช่ไหม หรือว่าจะเป็นด้านการ journaling การ planning budget tracking อะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายด้านมากเลยเนาะเราก็จะแยกเป็นด้านๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันว่ามันเป็นยังไงเนาะ จากนั้น resource resource คือ topic อื่นๆที่เราสนใจละ แต่ว่าเรายังไม่ได้จะเอามันขึ้นมาจัดการ ถ้าคิดง่ายๆอ่ะ resource อ่ะมันก็เหมือนแบบเวลาเราไถคลิป TikTok แล้วเราเจอคลิปที่น่าสนใจอ่ะเราก็จะ save ไว้เป็นหมวดหมู่ อย่างเช่นหมวดหมู่เพลง หมวดหมู่เอ่ออิเล็กทรอนิกส์ หมวดหมู่ของที่อยากได้อะไรอย่างเงี้ย resource คือทำนองนั้นเลยเว้ยอืม archive สุดท้าย อ๋อ archive ในนี้ไม่มีแต่ว่ามันอยู่ในใน database คืออันนี้เป็น database คือ base หลักของทั้ง Notion System ของเรา แต่ว่าไม่ได้จะมารีวิวตรงนี้เนาะ เอาเป็นว่าประมาณนี้มา คือที่เราเข้าบ่อยสุดก็จะเป็น main dashboard เว้ย แล้วก็แต่ละอาทิตย์ก็จะมีการมา brainstorm สิ่งที่เราต้องทำ ซึ่งตอนนี้มันเหลือน้อยละ ก็คือวิธีการใช้ก็คือวันแรกของสัปดาห์ หรือว่าวันอาทิตย์ หรือว่าก่อนจะเริ่มสัปดาห์เนาะ ก็จะมีวันที่เราจะมา brainstorm ว่าทั้งสัปดาห์เราจะทำงานอะไรบ้างเนาะ แล้วเราก็จะเอามาเขียนลงในแต่ละ area อย่างเช่น workout เนาะ ก็ต้องมี push day pull เนาะ แล้วก็จะมี leg เนาะ แล้วก็สมมติถ่ายคลิป reel เนาะ แล้วก็จะมีช่วง editing อะไรเงี้ย สมมติเป็นงานอย่างนี้เนาะ แล้วก็จริงๆ ตรงนี้จะไม่ใช่ editing course ละ ตรงนี้อาจจะเปลี่ยนเป็น Notion อะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่ area ของเรา จากนั้นเราก็จะเอาแต่ละงานเนี่ยลากมาลงแต่ละวัน อย่างเช่น เอ่อ วันนี้ writing script YouTube ก่อนเนาะ แล้วก็พอเขียนสคริปต์เสร็จก็วันจันทร์อยู่เวรไม่ได้อะวันอังคารกับวันวันอังคารจะถ่ายคลิปทั้งคลิป reel แล้วก็คลิป YouTube เนาะ แล้วก็ลากลงเงี้ยนึกออกไหมพอคิดงานว่าใน area หรือในโปรเจกต์นั้นมีงานอะไรมั่ง เขียนออกมา จากนั้นเราก็เอาแต่ละงานลากไปลงในแต่ละวัน สมมติออกกำลังกายก็ดูเวลาอ่ะพรุ่งนี้ไปออกกำลังกาย push pull leg นึกออกไหมอ่ะแล้วพอสมมติสมมตินะ สมมติวันนี้อย่างนี้ พอมันเป็นสมมุติว่าวันนี้มี สอง งานที่ต้องทำถูกไหมก็คือไปออกกำลังกับเขียนสคริปต์ YouTube พอลากขึ้นมาบนสุดเห็นปะตื่นมาตอนเช้าเรา plan ไว้แล้วใช่ไหมตื่นเช้ามาเราก็จะมาดูแล้วตรงนี้ก็จะมีงานที่เราต้องทำวันนี้ก็คือมีการไปออกกำลังกาย push day กับเขียนสคริปต์ขึ้นตรงนี้เลย แล้วพอเราสมมติเราออกกำลังเสร็จเราก็ติ๊กปิ้งมันก็จะหายไป แล้วสคริปต์ YouTube พอเรากดติ้งมันก็จะหายไปแบบนี้ เออ นี่แหละคือแบบ process การทำงานของเรา มาสู่ area ที่ สอง ที่เราจะรีวิวก็คือ area ของการเอ่อ journaling หรือการการเขียน journal การ track habit ตัวเองอ่ะมันจะเป็นตรงนี้ morning round ก็คือทุกเช้าที่เราตื่นมาก็คือจะมา round ตัวเองก่อนเนาะ เราชอบ section นี้มากเลยนะ เพราะว่า มันค่อนข้าง fulfill จิตใจเรา มันเริ่มวันอาทิตย์ถูกไหม พอวันจันทร์มันก็จะมี stack ใหม่ขึ้นมา วันอังคารก็จะมีอีก stack หนึ่งขึ้นมาเห็นป่ะ ตรงเนี้ย Sunday เดี๋ยวก่อนนะ สมมุติเราลองเอาฟิลเตอร์ออกก่อน ฟิลเตอร์ สมมุติเราเอา this week ออกนะ เอาเป็น last week แล้วกัน last week อ่า เห็นป่ะ last week มันก็จะมีอย่างเงี้ย แต่บางอันเราก็ลืมลง แต่ละวันมันก็จะขึ้นวันใหม่มา อย่างแรกที่เราทำสมมติเราเป็นวันศุกร์นะ อ่า วันศุกร์เป็นวันที่สอง เรายังไม่ทำอ่ะ ก็เขียนวันที่ก่อน ออกสองเนาะ แล้วเราจะชอบมาเขียนตรงนี้ก่อนเลย What will make you happy today อะไรที่ทำให้เรามีความสุขวันนี้ เรารู้สึกว่า section เนี่ยมันเป็น section เหมาะกับคนที่ช่วงนี้รู้สึกรู้สึกแย่กับตัวเอง รู้สึกทำอะไรก็ไม่ค่อยดี รู้สึกว่าชีวิตหม่นๆนะ พอเรารู้สึกว่าเพิ่ม section นี้ขึ้นมาในชีวิตอะเรารู้สึกว่าอย่างน้อยมันก็เป็นการแบบพยายามมองข้อดีเล็กๆเนี่ยมองเรื่องดีๆ เล็กๆน้อยๆในแต่ละวันให้ชีวิตเรามีความสุขขึ้นอะอย่างเช่น สมมติวันศุกร์เราตื่นมาแล้วก็แบบนั่งพิมพ์ คิดก่อนเลยว่าวันนี้เราจะได้ทำอะไรที่มีความสุขนะ มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้ อย่างเช่นว่า เอ่อ กาแฟเต่าบินอร่อย อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมพอเราคิดว่า เอ้ย เดี๋ยวออกไปกินกาแฟเต่าบินอร่อยดี แล้วก็ เอ๊ะมีอะไรอีก เออเดี๋ยววันนี้ อ่ะ บางบางครั้งอ่ะได้ไปกินข้าวกับเพื่อนตอนเย็น ตอนเย็น เย็น ไปกินข้าวกับเพื่อน อย่างเงี้ย ก็คือคิดไว้ว่าวันนี้มีอะไร แล้วพอตกกลางคืนเราก็จะมารีวิวว่า เฮ้ย วันเนี้ยเรื่องที่เรารู้สึก happy กับวันเนี้ยแค่สองข้อ เราเนี่ยเราชอบประมาณสองข้อแต่ละวัน ว่าวันนี้เรารู้สึกว่าเรา happy กับเรื่องอะไร อ่ะดูวันก่อนๆ good workout section ก็คือเป็น เอ่อ เป็น workout ที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าไอ้เชี่ยวันนี้เล่นโดนว่ะอะไรเงี้ย หรือว่า sponsor contact อ๋อ วันก่อนมี sponsor contact มาก็รู้สึกดีใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะสมมติวันนี้ก็อาจจะเป็น เอ่อ ไม่รู้ยังไม่ได้คิดยังไม่จบวัน แต่รู้สึกแค่วันเนี้ย <laughs> แค่รู้สึกนะว่า เออข้าวเที่ยงอร่อยดี ข้าวเที่ยงอร่อย ก็พิมพ์ได้ มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เรารู้สึกว่า เอ้ย มันเรา happy อ่ะ สมมติติ๊กอันนี้เสร็จ แล้วฝั่งนี้คืออะไร ฝั่งนี้คือตอนเช้าเว้ย คือตรงเนี้ยจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดขยายออกอ่ะ มันจะเห็นปะ weight ตรงนี้เป็นอะไร morning round มันเหมือนเป็นแฮปแฮปเป็น routine ที่เราสร้างขึ้นว่าแต่ละวันน่ะเราจะต้องทำอะไรมั่งเนาะ อันนี้เป็น night review อันนี้เป็น calorie tracking เนาะ อันนี้เป็น trading practice อันนี้เป็น journaling อ่า อันนี้เป็น อ๋อ การนอนให้ได้ครบ เจ็ด ชั่วโมง และอันนี้ก็เป็น pull up ก็คือดึงข้อตอนเช้าอย่างเงี้ย คือเอาเป็นว่าตรง part section เนี่ยมันจะเป็น habit อะไรก็ตามที่สร้างให้กับตัวเองแล้ว แต่ละวันเราก็จะมาติ๊กว่า อ่ะ สมมุติวันนี้เราไปออกกำลังกาย เราลาวเช้านะ เออ แต่เราไม่ได้ลาวตอนลาวชีวิต หมายถึงลาวชีวิตแบบนั่งวางแผนตัวเองตอนเย็นนะ เรา calorie tracking เรียบร้อย เราเทรดเรียบร้อยเนาะ เออ อันนี้อะไรวะ อ๋อ journaling เรา journal แล้วเนาะ ก็ติ๊กไป เป็นการติ๊ก habit ที่เราต้องการจะสร้างให้กับตัวเอง แล้วเราก็เวลามารีวิวดูเราจะรู้ไงว่าเราสม่ำเสมอแค่ไหน ซึ่งดูจากที่รีวิวแล้วก็เออมันก็ประมาณเนี้ย <laughs> อ่าไอ้ part pull up นี่เราอยากจะดึงขึ้นมาคุยนิดนึง มันจะเหมือนแบบเป็น habit ที่เราพยายามสร้างให้กับตัวเองเนาะ อย่างเช่นบางคนอาจจะพยายามสร้างการอ่านหนังสือ สิบห้า นาทีตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย ของเราจะสร้างเอ่อการออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆแบบเพื่อให้ตื่นน่ะ อย่างเช่นว่า เมื่อก่อนมันจะไม่ใช่ pull up เมื่อก่อนมันจะเป็นการ burpee สิบครั้ง เนี่ยอาจจะเป็นแบบพออาบน้ำเสร็จ burpee สิบครั้งแล้วค่อยออกห้อง จะทำให้มันรู้สึกแบบ fresh ขึ้นแบบ burpee สิบครั้ง แต่ตอนนี้ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น pull up สิบครั้งก่อนออกห้อง ก็เหมาะกับสายที่แบบพอออกกำลังกายจะรู้สึก fresh เรารู้สึกว่ามีไว้ก็ดี อ่ะนั่นแหละ คือจริงๆมันจะอยู่ในเนี่ย journal plan part เมื่อกี้นะ ถ้าเป็นหน้าหลักมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นปะอ๋อ นี่ นี่นี่นี่มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นปะ หมายถึงว่าถ้ากดกดเข้าไปหน้าที่เป็น area ของมันจริงๆ มันก็จะมีรายละเอียดอื่นๆ อีกเยอะเลยเนาะ แล้วก็นี่อันนี้ก็จะเป็น โอ้โห แม่งไม่ได้เขียนนานละ บางวันก็เขียน บางวันไม่เขียน อ่ะ ไป area ต่อไปที่เราอยากจะโชว์ ซึ่งบาง part ของ area ที่ใช้บ่อยเราก็จะเอามาไว้ในหน้า main dashboard เนี่ย ก็คือ area ของ calorie tracking ของเรา ดูตัวอย่างง่ายๆเลยนะฮะ อย่างวันนี้ อ่ะ มาเริ่มเลย area เนี้ยมันจะต้องใช้คู่กับโทรศัพท์ด้วย คือเราสามารถ track ในโทรศัพท์ก็ได้ หรือ track ในคอมก็ได้นะ สิ่งที่เราทำ ก็คือพูดง่าย track calorie ที่เรากินอ่ะ เราจะไม่สามารถลดน้ำหนักหรือคุมอาหารอะไรได้ ถ้าเราไม่รู้ว่าเรากินมากกว่าใช้ หรือว่าใช้มากกว่ากินนะนะ เราก็เลย track calorie มาตั้งแต่ไหนแต่ไรละ เมื่อก่อนก็เริ่มจากการ track ใน กระดาษ สมุดนะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น track ใน iPad เนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น track ใน Notion เดี๋ยวมาลองดู สมมุติตอนเช้าเห็นป่ะ เราก็จะแยก คือตอนทุกเช้าอ่ะ มันจะ refresh แล้วก็ขึ้นมาเนี่ย เป็นมื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็นเลย หน้าที่ของเราเวลาเรากิน หรือว่าเรากินอะไรไป เราก็แค่ หรือว่าจบวันค่อยมาใส่ก็ได้นะ ตอนเช้าสมมุติเรากิน เห็นป่ะ กด เราก็พิมพ์ขนมปัง อ๋อ เราสร้าง สร้าง เรียกว่าสร้างแกลเลอรี่ฟู้ดของตัวเองขึ้นมา เนาะ ขนมปัง อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แคลนี่ ก็คือขนมปัง ถ้าเป็น whole wheat royal bread ก็ชิ้นหนึ่ง ถ้าเป็น เอ่อ ขนมปังแผ่นเล็กก็สองชิ้นเนาะ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบ แคลเนาะ กลางวันเรากินอะไร กลางวันเรากินข้าวราดแกง อ่ะ พิมพ์ไป ข้าวราดแกง เห็นปะ มันจะเป็นแค่ มันเป็นแกลเลอรี่ที่เราสร้างขึ้นเว้ย อ่ะ สมมติข้าวราดแกง เจ็ดสิบเอ็ด เอ่อ ตอนกลางวันกินอกไก่ด้วย อกไก่ ร้อยกรัม อ๋อ จากนั้นตอนเย็น ตอนเย็น สมมุติ สมมุติเลยนะ เราไปกินอะไรที่เราไม่เคยกินมา เราก็สร้างขึ้นมาใหม่ อย่างเช่นเราไปกินเอ่อข้าวขาหมู สมมุติคือปกติอะถ้าเกิดเป็นอาหารที่เราไม่ค่อยกินบ่อยอะเราจะเอาไว้ลงไว้ในช่อง other เว้ยคือช่องแบบนี้เว้ยสมมุติเราไปกินข้าวขาหมู แล้วเราก็กะกะแคลอะว่าข้าวขาหมูจานหนึ่งแคลเท่าไหร่ส่วนใหญ่เราก็จะกะแบบห้าร้อยหรือหกร้อยแคลถ้าห้าร้อยแคลก็อันนี้ถ้าหกร้อยแคลก็บวกไปอีกร้อยหนึ่งเห็นปะก็จะเป็น other ขึ้นมาพอกดมาเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะ sum ให้ว่าตรงนี้หกร้อยแคลนะมีโปรตีนเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วจบวันมันก็จะ summary มาว่าวันนี้เรากินแคลเท่าไหร่แล้วก็โปรตีนเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดมันเป็นอาหารที่เรากินบ่อยๆอ่ะเราก็สร้างมันขึ้นมาใหม่อย่างเช่นสมมตินะสมมติเรากินข้าวขาหมูบ่อยแต่จริงๆไม่หรอกอะสมมติข้าวขาหมูเราสร้างขึ้นมาใหม่ข้าวขาหมูเห็นปะมันยังไม่มีถูกไหมเราก็กด add ตรงนี้ชึบข้าวขาหมูก็จะมาจากนั้นเราก็มาปรับว่าข้าวขาหมูจานนึงอะกี่แคลส่วนใหญ่ข้าวขาหมูเราตีประมาณข้าวขาหมูเอาแต่เนื้อไม่เอาหนังหกร้อยแคลเฉลี่ยแล้วโปรตีนมันจะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ขอตีไว้สิบห้าแล้วกันเงี้ย เนาะ ปุ๊บก็จะได้ข้าวขาหมูมาเห็นป่ะหกร้อยแคลสิบห้ากรัมโปรตีนเนาะแบบนี้แล้ววันหลังเวลาเราก็ไม่ต้องมานั่งสร้างไงเราก็มีข้าวขาหมูที่เรากินละแต่ถ้าเป็นอาหารที่เรากินไม่บ่อยหรือการไปออกไปกินอะไรกับคุณพ่อคุณแม่ออกไปกินข้าวกับเพื่อนที่แบบนัดกันอะไรเงี้ยซึ่งอาหารที่ไปกินมันก็แบบเราก็ไม่ได้ track บ่อยเราก็จะมักจะใส่เป็นแบบ other แล้วก็ประเมินประเมินอย่างเช่นหมูกระทะอย่างเงี้ยเออเราก็ตีกลมๆอ่ะพันแคลอะไรอย่างเงี้ยเออหรือว่าถ้าหมูกระทะอาจจะมีโปรตีนมั่งก็อาจจะแบบหมูกระทะน่าจะสักประมาณ เอ่อแปดร้อยแคลแล้วก็มันมีหมูเนาะอาจจะมีอกไก่ด้วยหมายถึงว่ามีโปรตีนเราก็จะซีคีคำว่าอกไก่อะไรอย่างเงี้ยเนาะดังนั้นมื้อหมูกระทะมันก็จะถูกใส่มาเป็นใน other other แล้วก็อกไก่รวมๆแล้วก็พันแคลได้โปรตีนสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยกะกะเอาแกเออ คือเมื่อก่อนเรา track แคลอรี่แบบเป๊ะมากชั่งตวงวัดทุกอย่างถึงขนาดที่เอาเครื่องชั่งอาหารอะ ไปนั่งกินในร้านบุฟเฟ่อะเออขนาดที่แบบเออนึกออกไหมว่าตักหมูขึ้นมาพอจะกินก็ชั่งก่อนแล้วค่อยกินแล้วคิดคำนวณแคลเมื่อก่อนเราละเอียดถึงขั้นนั้นเลยเว้ย จนเรารู้สึกว่าสุดท้ายพอเราทำไปนานๆแล้วอะเราจะรู้ด้วยตัวเองว่าอันเนี้ยแคลมันเท่าไหร่ นึกออกไหมคือพอทำนานๆแล้วแน่นอนช่วงแรกเราอะทำแบบนั้นเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าแคลเท่าไหร่แต่พอทำไปทำมาเราก็รู้ว่าคือเกณฑ์ในการวัดมันจะเริ่มเปลี่ยนจากไม่ใช่น้ำหนักแล้วอาจจะเป็นความอิ่มของเราว่าถ้ากินหมูกระทะอิ่มประมาณเนี้ยแคลจะเท่าไหร่มันประมาณนี้เลยเว้ยอืม อ่ะไปลองทำกันดูซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูในนี่ area ของ diet กับ workout เนาะตรงนี้ อ่าเดี๋ยวเราจะให้ดูไอ้ไอ้ที่อยู่ main dashboard เมื่อกี้คือตรงนี้ calorie tracking เนาะแล้วด้านล่างสุดก็คือเป็น food diary ที่เราสร้างให้ดูเมื่อกี้ ตรงนี้เป็น calorie tracking จากนั้นตรงนี้เป็น daily sum up ก็คือสมมุติจบหนึ่งวันอย่างเช่นวันนี้เนาะจบหนึ่งวัน เอาจริงๆมันก็มี daily sum up อยู่ตรงนั้น แต่ว่าจะมีตอนเช้าเลยอ่า body weight เท่าไหร่อ่ะเจ็ดสิบห้า สมมุติเราชั่งน้ำหนักทุกเช้า เจ็ดสิบห้าจุดห้า อะไรเงี้ยเมื่อเช้าน่าจะลืม แล้วก็ calorie tracking วิธีการตรงนี้ก็คือกดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็มาเลือกว่า today morning บวก today lunch บวก today dinner เห็นปะ มันก็จะรวมแคลมาว่าเจ็ด เอ่อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แคล เจ็ดสิบห้า กรัมโปรตีน แต่ละวันแบบนี้เนาะ ซึ่งมันก็จะมีเป็น this week เห็นปะ ปุ๊บ ออกมาเป็นแต่ละ week ว่าเรากินอะไร เห็นปะ คือวันอยู่เวรกินเยอะ เห็นปะ ก็จะมี พันสี่ร้อย มั่ง เอ้ย ไม่ สี่พันหนึ่ง มั่ง พันเก้าร้อย มั่ง สองพัน พันหกร้อย สี่พันหนึ่ง อะไรเงี้ย แคลอรี่เราก็แบบเนี้ยประมาณเนี้ยเนาะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น weekly เอ่อ หมายถึงว่า weekly sum up ของเราเนาะ อันนี้เป็น daily sum up เป็น daily sum up เสร็จก็จะเห็นภาพรวมว่าแต่ละวันเนี่ยเรากินไปกี่แคล จากนั้นเราจะเอาทุกอย่างเนี่ยมาใส่ในนี่ weekly sum up weekly sum up วิธีการก็คือลิงก์ข้อมูลก่อน อ่ะ สมมติ week นี้นะ week ที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด June ยังไม่ได้สร้างถูกปะ แล้วก็มันคือจะเป็นการดึงเอา daily sum up แต่ละอันน่ะมารวมกัน ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อ่ะ ปึ๊บ ดึงมาแล้ว เห็นปะ ข้อมูลทุกอย่างจะขึ้นมาได้แก่อะไรมั่ง ได้แก่น้ำหนักเฉลี่ยของ week เท่าไหร่ น้ำหนักต่ำสุดของ week เท่าไหร่ แคลอรี่เฉลี่ยของทั้ง week คือเท่าไหร่ แล้วก็โปรตีนเฉลี่ยของทั้ง week คือเท่าไหร่ เห็นปะ มันจะเป็นการดึงเอาข้อมูล เวลาเราดูสุดท้ายสุดเราจะมาดูภาพรวมอันนี้คือแต่ละ week อะน้ำหนักเราขึ้นลงอะไรเท่าไหร่มั่งเนาะ และตรงนี้ก็จะเป็นติ๊กเล็กๆน้อยๆว่าออกกำลังกายได้ครบตามที่เราต้องการไหมก็คือสามครั้งต่ออาทิตย์ เราออกกำลังกายสามครั้งต่ออาทิตย์มาเป็น ห้า หก เจ็ด เจ็ดปีแล้วมั้ง อืม ประมาณนั้น ก็คือเนี่ยแหละ ก็ track มาเรื่อยๆ เนาะ อย่างนี้มันพอเห็นภาพรวมไง จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันเป็น expectant weight ตอนที่เราตั้งเป้าหมายลดน้ำหนักนะ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสี่จุดห้า เจ็ดสิบสี่ เนี่ยลดมาสวย แต่ดูความเป็นจริงดิ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าจุดห้า เจ็ดสิบห้า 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 แม่งแทบจะคงที่เลย ก็จริงๆไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะเข้าใจลูปของการแบบว่าถ้าช่วงไหนที่เรา เอ่อ งานเยอะเราก็จะคุมอาหารไม่ค่อยอยู่ ช่วงไหนที่ออกไป เอ่อ กินข้าวกับเพื่อนเยอะ กินข้าวกับพ่อแม่เยอะ หรือว่านอนน้อยพักผ่อนน้อยมันก็จะกินเยอะอะไรเงี้ย อืม เข้าใจได้ว่ามันจะมีทั้งช่วงที่ ลีนมากๆกับช่วงที่ เอ่อ กินเยอะอย่างเงี้ย แต่ใดๆคือแต่ละวันที่เราออกกำลังที่เราพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆอะ โลบาร์ของเรามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คือนึกออกไหมว่าเวลาเราออกกำลังหรือคุมอาหารหรือพัฒนาตัวเองอะ เราไม่ได้ พยายามไปให้อยู่ในจุดที่ดีที่สุดของเราอะแต่เราเป็นการยกระดับ baseline เอ่อที่เรายอมรับได้ของตัวเองขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเมื่อก่อนว่าเหมือนเมื่อก่อนที่เราออกกำลังไม่ได้ออกกำลังกายเลย เราก็ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ทุกวันนี้เรายกระดับว่าเอ้ย at least อะอย่างน้อยให้ออกกำลังกายได้อาทิตย์ละสัก สองถึงสาม วันเนี่ยมันเป็นการยกระดับ baseline มันขึ้น เมื่อก่อนน้ำหนัก เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก อะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราเรารู้สึกว่าอ้วน แต่พอพอมีกล้ามเนื้อมีอะไรเยอะขึ้น ก็รู้สึกว่าน้ำหนัก เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก มันเป็นอะไรที่รับได้ อืมนึกออกไหมว่า baseline เราอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มา area ต่อไปคือ area ของ content creator นะครับ นี่ area content creator เนาะอาอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมาก แต่ก็คือเป็นสคริปต์ YouTube ที่เราเขียนแต่ละอันเนาะ ซึ่งเวลาเขียนเราก็จะเนี่ย outline writing อันนี้ก็คือสคริปต์ที่เรา writing แล้วก็ถ่ายอยู่ตอนนี้เนาะ พอถ่ายเสร็จถูกไหม มันก็เออ writing เสร็จก็จะมา ready to film พอ ready to film ที่ฟิล์มอยู่ตอนนี้เสร็จก็จะเข้าไปอยู่สู่โหมด editing เห็นปะมันก็จะเป็น process เนี่ยว่ามันจะเป็นล็อกเป็นล็อกแกเห็นป่ะว่ามันมีเนื้อหาที่ดองไว้อยู่เต็มเลยเนี่ยคอนเทนต์ที่ยังไม่ได้เขียนหรือเขียนแล้วยังไม่ได้ถ่ายเต็มเนาะแล้วพอ editing เสร็จก็จะไป schedule เอ่อ site asset ก็คือทำพวกภาพ thumbnail แล้วก็ใดๆ แล้วก็ publish publish ก็จะเข้าไปสู่อันท้ายสุดเนาะนี่คือ framework ของเป็นการเป็น content creator ของเรา มันอยู่ใน area ของ content creator ด้านนอกก็จะมีเนี่ย มีงาน มีโน้ตต่างๆ ที่แบบสำคัญอย่างเช่นเอ่อ brainstorm idea hashtag management description YouTube rate card ของเราอะไรเงี้ย ก็คือทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ area นี้ก็จะอยู่ในในโซนของ area ตรงนี้เนาะ แล้วใน part ของ brainstorm ก็จะอยู่ใน process ตรงนี้ นี่ที่เราโชว์ให้ดู อันนี้จะเป็นอันนี้ เห็นปะอ่ะ ประมาณนี้ เวลาเราคิดหัวข้ออะไร คือเวลาเราคิดหัวข้อ มันจะเกิดจากการ capture ไอเดีย สมมติไปรู้ว่าไอเดียอะไรน่าสนใจน่าสนใจมา เราก็จะเอามาเพิ่มไว้ก่อน อย่างเช่นว่า เออสมมติเราไป capture เจอคำคมอะไรสักอย่างแล้วเรารู้สึกว่ามันโดน เราก็จะเอาเงินเป็น เอ่อ เงินเป็นเครื่องเก็บมูลค่า ค่าของเวลาอะไรอย่างเงี้ย ไปฟังพี่คนนั้นคนนี้พูดมาแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นคำที่ดีก็ติดไว้ แล้วพอถึงเวลาที่เซตตัวเองว่าจะเอามา outline ก็เลื่อนมา outline ว่าจะเขียนอะไรเกี่ยวกับหัวข้อนี้ topic นี้ดีประมาณนี้ครับผมอ่ะหลักๆก็ประมาณนี้เนาะที่รีวิวให้ทุกอย่างหลักๆพอคือหน้าที่ใช้บ่อยที่สุดก็คือ main dashboard นี่แหละเนาะใครสนใจ area ไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์บอกได้เลยจะได้ทำคลิปวิธีการสร้าง area นั้นขึ้นมาให้ก่อนเนาะแล้วก็มี area อื่นๆที่จะตามมาอย่างเช่น area ของ medical student ขอแวะเข้าไปดูหน่อยเนอะ อ่า medical student เออเนี่ย เออ จริงๆมันเป็น area ที่ทำไว้ตั้งแต่ช่วงเรียนแล้ว มันก็จะแยกเป็น rotation อะไรเงี้ย แต่รู้สึกตรงเนี้ยมันยังยุ่งอยู่ มันยังไม่ค่อยเป็นระบบก็เลยยังไม่ค่อยอยากแชร์ แต่เดี๋ยวว่างนะจะมาแชร์เนาะ จะมี area ของ financial area ของอะไรอีกเนาะ เดี๋ยวจะมาแชร์กันเรื่อยๆ อืม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สำหรับน้องคนไหนที่กำลังจะเริ่มลดน้ำหนักหรือเริ่มเข้าสู่การออกกำลังกายแล้วไม่สามารถทำเป็นไลฟ์สไตล์ได้ หรือว่าน้องม.ปลายอย่างเงี้ย การตัดสินใจเริ่มออกกำลังกายเป็นการตัดสินใจหนึ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเราเนาะ และเราก็เริ่มออกกำลังกายตอนประมาณช่วงม ห้า น้องผู้ชายถ้าอยากออกกำลังกายก็ออกกำลังกายได้นะฮะ หรือถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะเริ่มจับต้นชนปลายไม่ถูกจะสร้าง habit การออกกำลังกายยังไงก็แวะเข้าไปดูอีบุ๊กของเราได้ ให้นี่เป็นการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายของเราเนาะ มันจะเป็นเกี่ยวกับ mindset เกี่ยวกับเอ่อ basic การออกกำลังกายพื้นฐานต่างๆ ก็คือเล่มเดียวที่ทำให้เราออกกำลังกายมาถึงทุกวันนี้ไปลองอ่านดูดี เราเรารู้สึกว่านั่นคือทุกอย่างที่ทำให้เรามาถึงตรงนี้ได้เนาะอืม อ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ไปละเจอกัน บ๊ายบาย